สวัสดีค่ะ คนรักน้องแบ๊ว ทีเด็ด7สีชอบหลังชั่งนะคะวันนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยกที่ดีพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย @pk24 @pk24 พักยก 24 พักยกคุณภาพ พักยก 24 พักยกยอดนิยม พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ เรทก่อนชั่งเมื่อคืนนี้นะคะ คู่ 1 ออกไปที่สมิงทองเป็นต่อ 5-4 ส่วนคู่ 2 ออกไปที่ราคาเสมอที่ยอดศิลปะ และคู่ 3 ออกไปที่สำราญสิงห์เป็นต่อ 11-8 และคู่เอกเรทเปิดไปที่หยกพลันชัยเป็นต่อถึง 5-3 ทีนี้มาดูรูปภาพหลังชั่งกันค่ะ พอเห็นรูปภาพหลังชั่งของนักมวยหนูก็จุกรูจุกรูเลยนะคะ คู่ที่ 1 พยัคฆ์มังกรเจอกับสมิงทองคู่นี้ชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์นะ มวยคู่นี้นะเคยเจอกันมาแล้ว วันนั้นสมิงทองเป็นต่ออยู่หลายขุมมองว่าแดงแทบจะไม่มีโอกาสพลิกแล้ว เหมือนแดงไม่ชอบวงในด้วยนะ เวลาสมิงทองจับวงในติดแทงเข่าราคานี่ไปหลายขุมเลยเหมือนจะไม่มีทางสู้เลยถ้าจับติดวงใน แต่เรามาประมาทเองนะเลยพลาดโดนศอกหล่น วันนี้มองว่าสมิงทองได้เปรียบทุกอย่าง แดงไม่ค่อยสู้เข่าเหมือนมวยไม่ชอบเข่านะ แล้วเราได้ตัวใหญ่ชกในเวทซ้อมที่คนจัดความหลากหลาย ลูกฝีมือสมิงทองดูดีทุกอย่างนะ แค่ไม่ประมาทพอ แต่หมัดหมัดมวยมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ มองว่าแดงสู้ในไม่ค่อยได้ แต่ฟอร์มที่ผ่านมาเขาชนะน็อกมาเยอะนะ แสดงว่ามวยตัวนี้มีลำตาย คู่นี้ชอบไปที่น้ำเงินค่ะสมิงทองเรทเปิดเป็นต่ออยู่ 5-4 นะคะ ก็เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าคนชกบนเวทีไม่ประมาทโอกาสกินมีเยอะ แต่ถ้าประมาทนิดเดียวมวยมีลำตายแถมสมิงทองเป็นมวยเดิน เข้าหาแบบเปิดหน้าท้าชนเลยนะคะ ของมันไม่ถูกกันกับมวยมีลำตายนะ มาดูพิกัดชั่งเมื่อเช้านะคะ พยัคฆ์มังกรชั่งได้พอดี 122 ปอนด์นะคะ ส่วนเจ้าสมิงทองตัว 19 ก็ชั่งได้พอดี 122 ปอนด์นะคะ คู่นี้ก็ออกชอบที่มุมน้ำเงินนะคะ ขอแค่ไม่ประมาทโอกาสชนะมีเยอะ คู่ที่ 2 นะคะ ยอดศิลปะวันนี้เจอกับก้องสุรินทร์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์ค่ะ มองจากรูปภาพหลังชั่งนะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ค่ะ ก้องสุรินทร์นะคะ ได้สูงได้ยาว ความหนาก็ไม่เสียเปรียบ สูงยาวใหญ่ลำตัวพอๆกัน เจ้ายอดศิลปะเล็กกว่าทุกอย่างมีใหญ่กว่าอยู่อย่างเดียวนะคือรูปถ่ายนะคะ ถ้าไม่มายืนเปรียบเทียบหลังชั่งแบบนี้จะไม่รู้เลยนะ ว่าเจ้ายอดศิลปะตัวเล็ก สำหรับมวยคู่นี้ก็ยังชอบเหมือนเดิมนะคะ ก็มองว่ายอดศิลปะการผ่านมวยดีกว่า จินตนาการก่อนที่จะมาเจอรูปนี้ก็มองว่ากระดูกแข็งปึ๊ก ก็มองว่าอาวุธมวยฝีมือมวยหลากหลายกว่าเก๋าเกมนะคะ แต่หนูก็ ดูจากฟอร์มการชกแล้วถ้าทีต่อทีทีต่อทีทีต่อทีนะคะ มองว่ายอดศิลปะจะชิงแพ้ก่อนนะ แล้วมาเห็นรูปภาพแบบนี้นะคะก้องสุรินทร์ดูใหญ่กว่า ความหนาเท่าๆกันเลยนะคะ แล้วก้องสุรินทร์นะคะ ก็มีทุกลูก มีเตะขาเจาะยาง หมัดศอกออกสวนเข่าในเหนียวแน่น การผ่านมวยดูเป็นรอง แต่มองว่าเรื่องหัวใจ ถ้าหัวใจไม่ดี ตอนเจอเจ้าทองลำพูน คงนอนไม่ลุกแล้วค่ะ แต่ก็ลุกขึ้นมาสู้ยัน5ยก ถ้ามียก6ไม่แน่อาจจะชนะ ส่วนเจ้ายอดศิลปะถ้าทีต่อทีทีต่อทีทีต่อทีวงนอกนะ หนูมองว่าเขาจะชิงแพ้ก่อนทุกทีเลย วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ก้องสุรินทร์จะเป็นฝ่ายชนะ ชอบมาก มากที่สุด เรทล่าสุดที่เมื่อคืนก่อนนอนนะคะ ก็เปิดไปที่มุมแดงราคาเสมอ ส่วนคู่ที่3นะคะ ก็เป็นการเจอกันระหว่างสำราญสิงห์เจอกับซาเวียนะคะ คู่นี้น่าชมมาก เมื่อเช้าชั่งได้127ปอนด์ทั้งคู่นะคะ มุมแดงนะเจ้าสำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีปตะพงนะ เป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูงสูงกว่า 174 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์วันนี้เจอกับมวยสเปน เวทที่ชกแล้วเก่งของทั้งคู่นะคะมุมแดงอยู่ที่ 125 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทตัวเองนะ 127 ปอนด์ ส่วนน้ำเงินนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 126 ปอนด์ วันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาชก 1 เวทนะคะ 127 ปอนด์ค่ะ ซาเวียสอเดชพันธ์นะเป็นมวยเปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊ดุดันนะคะ ส่วนใหญ่ชก 3 ยกที่วันนะคะจะเก่ง ไม่เคยชกกลางวันนะคะ ไม่เคยชก ไฟต์นี้น่าจะเป็นไฟต์ แรกมั้งที่กลับมาชก 5 ยกนะคะ แล้วชกกลางวัน ส่วนมุมแดงนะชกกลางวันตลอด เก่ง 5 ยกและฟอร์มสดใส เกือบ10 ไฟต์ไร้พ่ายนะคะ มุมแดงนะเป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่นแทงแหลมปลายแข็งแกร่งกว่าหลานสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์หรือไอ้หมัดสักเหล็ก คู่นี้นะคะ ความดุดันนี่หนูมองว่ามีทั้งคู่นะ มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่ต้นๆ แต่ความหลากหลายของอาวุธหลักเหลี่ยมมวยหนูมองไปที่เจ้ามุมแดงสำราญสิงห์ดีกว่านะคะ กินที่ลูกอนาคตเหมือนเดิมค่ะ ปลายมาสำราญสิงห์จะชนะ ก็ถ้าสู้เชิงมวยหลักเหลี่ยมมวยอาวุธมวยของ คนไทยได้นะคะ ก็กินไปค่ะ ฟันธง คู่นี้เลยเปิดไปที่สำราญสิงห์เป็นต่อ 11-8 คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนะคะหยกพลันชัยเจอกับรุ่งแสงตะวัน ดูจากรูปภาพหลังชั่งนะคะ ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะ แต่รุ่งแสงตะวันเคยชนะมา2 ครั้ง เจ้าหยก ชนะ1นะคะหยกเบสชะอวดนะคะก็เป็นนักชก 28 ปีรุ่นน้อง 1 ปีนะคะส่วนสูง 173 เซนติเมตรเตี้ยกว่า 1 เซนนะเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราช เป็นมวยขวามวยเข่านะคะทำการฟิตซ้อมที่พลันชัยค่ะเป็นมวยเข่าปั้มตีเปิดเกมเตะขวาสลับแทงขวางหน้าแทงบู๊ ปลายมั่นคงกว่านะคะสีเสื้อหน้าเสือได้เปรียบนะคะเหล่เปิดเป็นต่อแพงมาก 5-3 ต่อเลยนะคะทั้งที่ แพ้มาแล้ว2ครั้งเบียดเสียดสูสีกันตลอดนะคะส่วนเจ้ารุ่งแสงตะวันสภาราชเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 29 ปีส่วนสูง 174 เซนติเมตรเป็นมวยบุรีรัมย์นะการผ่านมวยเท่ากัน 100 ครั้งเป็นมวยซ้าย มวยเข่า เตะหนักเตะแรงนะคะมีหมัดรอสวนทำการฟิตซ้อมที่สภาราชจังหวัดบุรีรัมย์นะเสียเปรียบเรื่องหน้าเสือสีเสื้อนะส่วนใหญ่นักชกคนนี้นะน่าสงสารนะหนูมองว่าเขาถูกเอาเปรียบบ่อยๆนะคะเขาสูสีมาชนะมาบางทีก็ชูส่วน 5-1 ยังเคยเจอมาแล้วส่วนใหญ่กรรมการไม่ชอบนะวันนี้ก็เสียเปรียบแค่หน้าเสือสีเสื้อนะคะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นอาวุธหลากหลายหมัดศอกแรงเก๋าเกมนะคะทีนี้มาฟังมุมมองของหนู คู่นี้นะเมื่อคืนนี้หนูดูบอลไปด้วยกลัวผีไปด้วยหนูสืบยันตี 2นะ ยิ่งสืบ ยิ่งมองเห็นมวยคู่นี้ทันกัน รู้ทางกัน แพ้ทางกันนะคะ อันนี้ส่วนตัวนะคะฟังก่อน รุ่งแสงตะวันนะคะรู้ทันกว่าเหมือนรู้ว่าหยกจะมาทางไหนรู้ทันตลอดส่วนหยกพัฒนามาจากมวยเข่าเป็นมวยฝีมือนะ ถ้าว่าสู้วงนอกนะก็มองว่ายัง เป็นรองรุ่งแสงตะวันนะคะเพราะรุ่งแสงตะวันออกอาวุธแข้งซ้ายหนักแรงวงนอกนี่ดีชัดเจนมีหมัดรอสวน มองจากมุมกล้องหลายๆคลิป เวลาหยกมาสู้วงนอกเจ้ารุ่งแสงตะวันจะรู้หลบเป็นหลีกรู้หลีกเป็นหลบนะคะแล้วออกอาวุธไม่ค่อยถนัดก็คือโดนไม่เต็มอ่ะ เหมือนแบบ เก่งวงในแล้วมาพัฒนาสู้วงนอกแต่มาเจอมวยวงนอกที่เก่งก็เลยเป็นรองไม่ทันเกมออกอาวุธไม่ถนัด ไม่เข้าเป้าแต่วงนอกของรุ่งแสงตะวันน่ะ ออกชัดเจนเข้าเป้ารู้หลบเป็นหลีกรู้หลีกเป็นหลบ พอหยกจะมาสู้วงใน เจ้ารุ่งแสงตะวันก็ขึ้นคอไว้ก่อนเลยค่ะจากมวยเข่าจะเอาวงในมากินกันทีนี้ออกเข่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ขึ้นคอรอตลอดนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุให้หยกแพ้ถึง2ครั้งทั้งที่หน้าเสือสีเสื้อใหญ่กว่าจะให้หยกชนะก็ไม่ได้เพราะว่ามันสวนสายตาเพราะว่าเจ้าหยกแพ้ทางตลอดไงแพ้แบบว่าอาวุธมันนำไม่ได้มันจะชูให้ชนะไม่ได้ก็เลยแพ้2แล้วไฟล่าสุดหนูมองว่าเบียดเสียดสูสีนะแต่หน้าเสือสีเสื้อเป็นใจก็เลยชนะไปนะคะ มันเลยเป็นเหตุให้หยกแพ้ถึง2ครั้งเพราะวงในแทนที่จะได้กินง่ายๆแต่รุ่งแสงตะวันรู้ทันเลยเหมือนระบบป้องกันตัวดีหยกทำไม่ค่อยชัดเจนคะแนนเลยไม่ค่อยมีขนาดหน้าเสือใหญ่นะยังแพ้ถึง2ครั้งนะคะเพราะหยกดูแพ้เยอะทั้ง2ส่วนล่าสุดมองว่าหน้าเสือช่วยหยกนะถึงชนะถึงบอกว่ามวยคู่นี้รู้ทันกันเลยจะชนะทางกันเพราะอีกคนแพ้ทางกัน งงไหมคะ <laughs> งั้นมาดูรูปนี้ว่าทำไม หยกถึงแพ้ถึง2ครั้ง หยกจะมาสู้วงนอก เจ้ารุ่งแสงตะวันก็วงนอกดีปะทะแข้งต่อแข้งเจอกัน มีหมัดรอสวน วงนอกเจ้าหยกเป็นรอง เจ้ารุ่งแสงตะวันก็ออกอาวุธได้ชัดเจนเห็นไหมพอจะมาสู้หมัด เห็นไหมโต้กัน ก็ไม่ทันเจ้ารุ่งแสงตะวัน ออกหมัดแล้วก็มีแข้งสาด แข้งซ้ายหนักแรงสาดไปปะทะหยกก็เป็นรองอีกพอจะมาสู้วงในเห็นไหม เจ้ารุ่งแสงตะวันก็ขึ้นคอรออย่างเดียวเลยขึ้นคออย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ก็ทำไม่ชัดเจนทำไม่ได้วงในตีไม่ได้ไงมันก็เลยเป็นเหตุให้หน้าเสือใหญ่ก็จริงแต่แพ้ทางกันไงมันก็เลยสู้ไม่ได้เลยแพ้ถึง2ครั้ง เห็นยัง วงนอกเจ้ารุ่งแสงตะวันออกแข้งได้ดีเร็วชัดเจนรู้จังหวะหลบหลีกด้วย และออกอาวุธ มีหมัดรอสวนแข้งเตะนำทางเห็นป่ะวงนอกเจ้าหยกดูเป็นรองเลยนี่แหละเหตุผลที่เจ้ารุ่งแสงตะวันชนะมา2ครั้งทั้งที่หน้าเสือสีเสื้อไม่มีเลยจริงๆอ่ะหยกถ้าหยกไม่แพ้ทางอ่ะสามารถชูได้ตลอดจะไม่แพ้ถึง2ครั้งแบบที่ผ่านมาแน่นอน เห็นไหมคนนึงเป็นวงนอกคนนึงวงในพอจะมาสู้วงใน ขึ้นคอรอตลอดเห็นไหมเห็นเจ้า รุ่งแสงตะวันไหมขึ้นคอสู้แขน ล็อกรัด ปั้มตีออกอาวุธไม่ชัดเจนออกอาวุธแทงเข่าไม่ค่อยได้นี่แหละเหตุผลที่ทำให้เจ้าหยกทำไม่ขาดชนะไม่ขาดไฟล่าสุดก็เช่นกันนะหนูมองว่าไม่ได้ชนะขาดนะชนะที่สีเสื้อหน้าเสือนะคะ หนูก็ไม่ได้มั่นใจ 100% หรอกว่าจะชนะแต่หนูก็เอามาพูดตามเชิงตามที่หนูวิเคราะห์ให้ฟังเอารูปมาให้ดูนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆจะเข้าใจสิ่งที่หนูพูดไหมนะคะ คู่นี้นะหนูก็มองว่าเรทเปิดถึง5ศาสตร์นะคะ หน้าเสือจะช่วยหยกนะ สมมติว่าทำไม่ได้มาแบบน้ำเงินทำได้มาตลอดนะคะ พอราคาจะล้ำนะสมมติหยกสามารถแบบว่าหักเจ้ารุ่งแสงตะวันล้มสักที2ทีราคาข้ามแน่นอนค่ะก็แนะนำไปที่ เจ้าหยกเลยนะคะส่วนตัวหนูชอบในสิ่งที่หนูคิดในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูก็เล่นในสิ่งที่หนูชอบหนูจะวัดดวงค่ะถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะแพ้หน้าเสือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูทำใจได้นะคะทำใจมาแล้วก่อนที่จะ เจ้ารุ่งแสงตะวันนะคะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่และขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะขอให้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบ๊วนะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ